นิทานเรื่อง พิโนคิโอ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีช่างไม้ชื่อเจเปโตที่อาศัยอยู่ตามลำพังและรู้สึกเหงามากวันหนึ่งเขาได้สร้างหุ่นไม้ชื่อพิโนคิโอขึ้นมาและขอพรจากดาวตกให้หุ่นไม้ตัวนี้มีชีวิต เมื่อดาวตกผ่านมาความปรารถนาของเจเปโตก็เป็นจริงพิโนคิโอกลายเป็นหุ่นไม้ที่มีชีวิตและสามารถพูดได้ เจเปโตดีใจมากและปฏิบัติต่อพิโนคิโอเหมือนลูกชาย พิโนคิโอเป็นเด็กที่ซุกซนและไม่เชื่อฟังคำสอนของเจเปโต วันหนึ่งขณะที่เจเปโตส่งพิโนคิโอไปโรงเรียนเขาออกจากเส้นทางและพบกับแมวและหมาจิ้งจอกที่หลอกล่อให้เขาไปร่วมแสดงในคณะละครสัตว์ พิโนคิโอตื่นเต้นและตามแมวกับหมาจิ้งจอกไปแต่เมื่อเขาร่วมแสดงเขากลับถูกขังไว้และถูกบังคับให้ทำงานหนักพิโนคิโอรู้สึกเสียใจและอยากกลับบ้าน ในคืนหนึ่งพิโนคิโอได้พบกับนางฟ้าที่บอกเขาว่าถ้าเขาประพฤติตัวดีและซื่อสัตย์เขาจะได้กลายเป็นเด็กจริงๆนางฟ้ายังเตือนเขาว่าถ้าเขาโกหกจมูกของเขาจะยาวขึ้น พิโนคิโอพยายามทำตัวดีแต่เขาก็ยังคงโกหกและไม่เชื่อฟังคำสอนของนางฟ้าและเจเปโต ทุกครั้งที่เขาโกหกจมูกของเขาก็ยาวขึ้นเรื่อยๆจนเขาต้องขอโทษและสัญญาว่าจะไม่โกหกอีก วันหนึ่งพิโนคิโอได้ยินว่าเจเปโตออกตามหาเขาและถูกปลาวาฬกลืนเข้าไปพิโนคิโอตัดสินใจไปช่วยพ่อของเขา เขาเดินทางไปถึงท้องปลาวาฬและพบเจเปโตทั้งสองช่วยกันหาวิธีออกมาและในที่สุดก็สามารถหนีออกมาได้ หลังจากผจญภัยมากมายพิโนคิโอก็เรียนรู้ที่จะซื่อสัตย์และเชื่อฟังคำสอนของเจเปโตและนางฟ้า ในที่สุดนางฟ้าก็ให้รางวัลเขาโดยการเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นเด็กจริงๆนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบสำคัญมาก การเชื่อฟังคำสอนของผู้ใหญ่ช่วยป้องกันปัญหา ผลของการไม่เชื่อฟังและโกหกอาจนำไปสู่ความยากลำบาก